มาครับ ส่งงานกันยามเย็นเลยวันนี้ฮะ ตอนนี้ Honda Civic นางฟ้างานเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบ 4 step นะฮะ ตอนนี้ช่างทำการเช็คเฟสลำโพง step แรกนะครับ ตอนนี้ให้ช่างทำงานไปนะครับ เดี๋ยวเราดูกันไปรอบๆเลยนะครับ นี่ฮะ ช่างทำการทดสอบเฟสลำโพงนะครับ แผงประตู 886 นะครับ 4 4 4 ครับ 6 ดอกนะครับ แผงประตูแผงหลังทั้งหมด 8 ดอกครับ มี 6 นิ้วนะฮะ 4 tweeter 4 นะครับ คันนี้เป็น sub 12 นิ้วนะครับ 220 แม่เหล็ก 3 ก้อนนะครับ Power Amp ในระบบ 3 ตัวนะครับ อันนี้นะขอถ่ายเป็นมุมวายนะฮะ เนื่องจากว่าถ้าเป็นมุมธรรมดานี่การปรับโฟกัสจะยากนิดหนึ่งนะครับ เพราะไฟเป็นไฟ step วิ่งนะครับ เดี๋ยวปิดเปิดไฟก่อนนะครับ ปิด step ไฟเราจะเห็นว่างานหุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วยแดงนะครับ ด้านบนเป็นดำล้วนนะครับ เลือกใช้วงไฟ VIP นะฮะ แบบนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ แผงประตูหน้าหุ้มดำล้วนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดไฟนะ ให้ดูงานซาวดิบๆก่อนเปิดไฟฮะ 12 นิ้ว 220 แม่เหล็ก 3 ก้อนฮะ เปิดไฟครับ เปิดไฟฮะ ไฟเป็นไฟ step นะฮะ 16 step ฮะ ประตูละ 16 step ฮะ เครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่น Android ฮะ Preamp 7 band นะครับ ประตูฝั่งโน้นก็เป็นไฟ step เช่นกันนะครับ อันนี้ 12 นิ้ว 220 แม่เหล็ก 3 ก้อนนะครับ ไฟในตู้เป็น RGB เปลี่ยนสีได้นะครับ Power Amp ตัวใหญ่นะฮะ 3,000.1 8,000 วัตต์ทำหน้าที่ขับตัวนี้เลยนะฮะ 3 ก้อน 3 ก้อนฮะ Power Amp ซ้ายและขวานะครับ 4 Channel กาเทียฮะ ทำหน้าที่ขับแผงประตูนะฮะ คู่หน้า ทั้งหมด 12 ดอกฮะ ข้างละ 6 ดอก แล้วก็อีกหนึ่งตัวฝั่งนี้นะฮะ4 Channel เช่นกันฮะ ทำหน้าที่ ขับแผงหลังนะครับ 8 ดอกฮะ ตัวนี้จะเป็น 6 นิ้วนะฮะ 6 นิ้วหน้าซาลาเปาหรือหน้าโดนัทนั่นเองนะครับ ภายใต้แบรนด์ YSK นะฮะ งาน sound แนว VIP ฮะ tweeter เลือกใช้ดำหมดเลยนะครับ เก็บงานด้วยวงแหวนสีดำนะฮะ ทั้ง tweeter และ 6 นิ้วนะครับ 8 ดอกนะฮะ ขับด้วย power amp ฝั่งนี้นะครับ เป็น4 channel นะฮะฝั่งนี้ฮะ ส่วนอีกหนึ่งตัวตัวนี้นะฮะ4 channel ฮะทำหน้าที่ขับแผงประตู ข้างละ นี่ฮะ6 ดอกนะครับ 6 ดอกมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ 8 นิ้วโดนัท 8 นิ้ว phase plug 6 นิ้ว phase plug tweeter อีก 3 ดอกรวมเป็น 6 ดอกฮะสองฝั่งซ้ายขวานะครับ ประตูหน้าทั้งหมด 12 ดอกฮะ ขับด้วยกาเทีย 460 ตัวเก่งของเราครับ ตอนนี้คีบ switching อยู่นะครับ คันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่นะฮะ ดูงาน wiring สายนะฮะ นี่ฮะ แถมกาววายสายถัก 3 เส้นนะครับ นี่ฮะ เป็นอะคริลิกรัดแบตเตอรี่ฮะ เปลี่ยนขั้วแบตใหม่นะครับ พร้อมกับนี่ฮะ ให้กล่อง balance ไฟไปใช้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ฟิวส์มีทั้งหมด 3 นะครับ A1 A2 และ A3 นะครับ จะเห็นว่า A1 และ A2 เนี่ยเอาไว้สำหรับ Power Amp นะครับ 4 Channel ที่ขับเสียงกลางนะฮะ ส่วนกระบอกฟิวส์ตัวใหญ่นะฮะ ตัวนี้ 300 แอมป์นะครับ ลูกฟิวส์ 300 แอมป์ A3 นะฮะทำหน้าที่ขับ Power Amp ตัวใหญ่สำหรับขับ sub 12 นิ้ว 220 ครับ 3,000.1 8,000 วัตต์ฮะ ภายใต้แบรนด์ YSK ฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวส่งงานกันอีกหนึ่งบทเพลงครับ